เดือดเนี่ย
อืมนี่ครับท่านผู้ชม
เคยเห็นช่วย เขาทอดเคยแขกมาแล้วโยม
<laughs> โอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับนี่ของแท้นะครับ
ของแท้
โอ้
กระทะใหญ่อะมันจะไม่ร้อนแต่กระทะเล็กมันจะร้อนที่วุบเลยตามวิทยาศาสตร์
นี่ครับอาจารย์
อาตมาไม่ได้อดเก่งนะโยม
นะครับนี่ครับเดี๋ยวเดือดเดือดอย่างนี้ครับเดี๋ยว
น้ำมันอันนี้ใช้ได้หลายอย่างดีทั้งแม่ตามหานิยมค้าแคล้ว
ขาดแคล้ว
ค้าขาย
ขาขายนะครับ นะครับ
บำบัดตัวเองได้หมดโยม
ของดีของฝากจาก ศรีเทพนะครับ จากวัด สะ
วัดห้วยทรายทอง
สะน้ำใสนะครับที่นี่นะครับศรีเทพนะครับ
น้ำใส
อาจารย์วสันต์
ชอบนะพระครู ชอบพระครูอะไร
อาจารย์วสันต์นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราได้ดูนะครับอันนี้ต้องใช้จิตสมาธิ
เนี่ยดูนะ ใช้จิตสมาธิอธิษฐานจิต
สมาธิอธิษฐานจิตนะครับถึงจะประสบความสำเร็จ
เอาโยมก็ ไม่ต้องพนมมือนะโยมนะนั่งขัดสมาธิตามสบายเอามือขวาทับมือซ้าย
อืม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเอ่อ
ภาวนาพุ ทโธพุทโธพุทโธ
นี่ครับ เอ่อญาติโยมหรือพ่อแม่พี่น้องมานี่ถือว่ามีบุญนะครับวันนี้นะครับที่มาวันนี้นะครับ
หรือหรือจะลืมตาพุทโธก็ได้นะโยมนะถ้าหลับตาหรือจะไม่เห็น
ถือว่ามีบุญวาสนาที่ ที่ได้
เหรียญนะโยม
<laughs> ลืมตาพุทโธก็ได้
นี่ครับนี่
เขาจะได้ทำพิธีเคี่ยวน้ำมัน
นี่ นะครับทำพิธีนะครับ
ผสมสวดพานยักษ์ใหญ่
นี่ครับนี่
ขับไล่ปัดเป่าล้างสิ่งอาถรรพ์โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ ขออนุญาตนะครับครับ ขออนุญาต
นะครับนี่ครับ นี่ก็อาจารย์วสันต์นะครับ นี่ครับเจ้าของพิธีนะครับ นี่และ
อาจารย์พระครูปลัดแก้วอาปลัด
ปลัด
พระครูวินัยธร
วินัยพรนะครับ
หรืออาจารย์แก้ว
อาจารย์แก้วนะครับอาจารย์แก้วนี่ครับเอ่อวัตถุมงคลนะครับ
พ่นน้ำมันเดือดรักษา บำบัดโรคปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดหลังปวดเอวปวดตาไม่พ่นนะโยมนะ
บัตรโลกปวดแขน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดู
เนี่ยโยมดู เนี่ย
เฮ้เฮ้